สวัสดีค่ะพี่น้อง ข่าวดังประจำวันนี้ ทั้งในเฟซบุ๊ก ในเพจ ในยูทูบ บ่มีข่าวใดเกินข่าวน้องคุณ จะมาเห็นหน้าพ่อครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นส่ำใด จะเป็นจั่งใดก็คอยติดตาม เพราะว่าวันนี้บอสบิ๊กอนุมัติรถตู้พร้อมคาร์ซีทไปรับน้องคุณถึงเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มาฟังจากปากพ่อก้องและบอสบิ๊กกันค่ะว่า
สรุปคือคุณหรือคือคูณ คูณหรือคุณ
คือคุณ
เออย่ำเจ้าว่าเจ้ามาว่าน้องคุณนะครับผม อย่า
ไอ้เว้าผิดบ่
แม่น การบอกภาษาไทยน่ะ อักขระน่ะมันต้องคุณกับคูณ
ไปเรียนมาหน่อยน้อง ก็จะมีเซอร์ไพรส์น้องคุณนะครับ แล้วก็เรื่อง จะบอกสองสามเรื่อง มีเซอร์ไพรส์น้องคูณหนึ่ง แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากซัพพอร์ตน้อง หรือว่าอยากส่งของส่งนั่นส่งนี่ไปให้น้องนะครับผม ก็ติดต่อทางเพจน้องเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เพิ่งตั้งนะครับผม เพิ่งสร้างเพจนะครับผม เพจชื่อ <coughs> น้องคูณแฟนเพจนะครับผม
ลูกเจ้าแบบเลิศนะ เปิดโตมาเทื่อเดียวเป็นคนดังเลยอ่ะ
เออ
แบบเก๋ไก๋สไลเดอร์ แบบจึ้งสุดๆ
คือเรื่องทุกอย่างกรรมสิทธิ์คือผมยกให้แม่ของน้องนะครับผม ให้เป็นคนจัดการดูแลนะครับผม เรื่องมาลัย มาลงมาลัยอะไรประมาณนี้ครับผม ใครอยากซัพพอร์ตน้องนะครับผม สำหรับผมก็ <coughs> ติดต่อทางเพจน้องได้เลยนะครับผม
ลูกดังบ่พอ เห็นบ่ที่ว่า
แม่นลูกดังบ่พอ ผมก็ยังดูแลน้องคือเก่านะครับผม แต่ว่าก็กรรมสิทธิ์ก็อยู่นำแม่นะครับผม ผมบ่ได้ถือกรรมสิทธิ์นั่นนะครับผม คือตกลงกับคุณแม่เขาเจ้าแล้ว คุณแม่น้องคุณแล้ว
สวัสดีค่ะ ออกข่าวสดคนตาม 20 ล้านคน เห็นบ่ล่ะ เขาเจ้าบอกว่าออกข่าวสดคนตาม 20 ล้านคน
คือตอนนี้ยังไม่เจอน้องนะครับผม
แต่ถ้าเคยเห็นลูกเดี๋ยวนั้นจะไป
ว่ามา ไป เมื่ออื่นนี่พูดดิ
เที่ยแรกเจ๊
ทั้งเสื้อไผ่พี่เสื้อไผ่น้องแล้วก็ทั้ง
เสื้อไผ่แต่เมื่อวานสิมาเสื้อไผ่บ่นี่
ก็ตอนนี้ว่าในเสื้อไผ่ไง แต่ตอนมากเลยนะ ว่าจะเป็นจังไหนนะครับ
พี่น้องหาเบิ่งเด้อ ทุกสิ่งเกิดแล้วดีเสมอ ดังแรงแซงโค้งคุณพ่อเลย
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม EP ที่20นะครับผมวันที่มื้ออื่นนี้นะครับผมสิได้เบิ่ง จังไหนก็ฝากติดตาม <coughs> ความเคลื่อนไหวนะครับผม
ออกข่าวทุกช่อง
โอ้ย
คนดังข่าวออกทุกชั่วโมง
ทำไมต้องออกคู่กันล่ะคะเนี่ย
เน่บทออกน้ำกันครับ
อ๋อ
เรียนน้ำกัน
โอ้
เฮ้ยออกมาทีละคน
จะไม่อยากออกคู่กันเนาะศูนย์อีกกระได เขามาเป็นคิวเป็นคิว
บอกครับ
เขาให้เป็นคิว
จะแมนคู่เป็นกี่บาทจังไดล่ะ
กระจักสิวางไดล่ะค่ะเบิ้งเพิ่นโหลดเพิ่นกสิยอกันให้เบิ้งที่ไหนบู
แม่นหยังไปล่ะ
เป็นหยัง
ไปใส่
บ่มีคนถามไหม
อหยัง
โสกันอยู่นี่เนี่ยนี่
เป็นจังไดล่ะบทเป็นอีหยังก่อรอบนี้ท่าน
เป็นท่าน เกรียงไกรแน่นอน
หมอเกรียงไกรหมอผอ
ผอเกรียงไกรครับผม
ผออีหยังผอเป็นอะไรตับ
ผอ
เป็นหมอ
เป็นหมอครับคือที่เป็นผอวะเป็นหมอ
ผอโรงพยาบาลชุมชน
อ๋อ
โอ้ย สมพ่อมันถือเขาดาเนาะ
เป็นผอ
สักใครเห็นเราเป็นอสมเป็นสัน
คนเบิ่งทางผุนจ้า
ครับผมสวัสดีได้หลายเด้อ
เราเป็นยังไงเนี่ยรับบทได้เรื่องเล่ายากง่ายแค่ไหนฮะ บทพูดไทยเยอะไหมฮะ
ไม่ได้พูดไทยครับผมเป็นงานยากเลยแหละ
โอ้
เป็นงานยากเลยแหละเดี๋ยวเบ้าอีสานโอ้ บ่อยากจะเว้าเลยล่ะ
พรุ่งนี้ก็
แต่ว่ากะ
เดี๋ยวแจ้งข่าว FC หน้าเมซี่กับถามมาหลายมันบอ
ถาม
เออว่าน้องคุณมืออื่นสิได้มาบอ FC ก็อยากเห็นหลานน้อยใครเพลงโตเกียวมิวสิก
เว้ย
เออ ลูกไส้น้องคุณสีมามืออื่น บอดส่งรถตู้ไปรับ อยู่เรื่องนกท่า ก็คือน้องจะมา เออ เตรียมเลี้ยงหลานนะ baby ทุกคนเตรียมเลี้ยงหลานน้อยพรุ่งนี้น้องคุณนะครับผมก็จะเดินทางมาที่นี่บอสก็ส่งจัดรถตู้ไปรับถึงที่แล้วก็เตรียมที่พักให้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็จะมาถึงประมาณช่วง น่าจะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ผมก็ มันสิบตื่นพอมันติดบ่เห็นหน้าพรยุทธยา
จะเอลูกลูกเป็น
จะเอลูกเปลี่ยนบ่ล่ะ
อ่ะลองลองจะเอลูกดู
โอ้ยเสียดเปลี่ยนหมอเนาะ
เอาสมมติเป็นลูกเอาลูกมาแล้วสิหยอกลูกยังไงสมมติว่าให้ลูกย่านไหมให้ลูกลึงกันสิแม่
โอ้ยจะเอใส่กล้องบ่
เออ โอ
ลูก้ไห้ พี่แม่ไปนำมา
โอ้
แล้วใจเอ๋เนาะ
ดูไว้ ดูไว้นะฮะ ใครจะทำเป็นพ่อของลูกต้องดูไว้อย่างนี้นะฮะ
โอ้ย
เอออ่ะ
ขอบคุณหลายๆ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
เสือคือขาดครับเทมือนี่
อันตกรถเข้ามามานี่ครับซาเล้ง
อ๋อ
เหมารถ
เรื่องราวน้องคุณดังส่ำใด ดังจนได้ออกหนังสือข่าวสดระดับประเทศ มีคนมาเม้นมากมาย บางคนก็บอกว่ามีคนจ้องจะทำลาย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นจั่งใด แทนที่จะทำลายก็ทำให้ก้องดังไปกว่าเดิมอีก ผู้บ่าวลูกติดลูกชายตาฮักแท้ บางคนก็บอกว่าตอนนี้ก้องดังน้อยกว่าน้องคุณแน่นอน มาติดตามกันว่า เมื่อคุณพ่อก้องเจอน้องคุณครั้งแรกในชีวิต จะมีอาการเป็นจั่งใด ดีใจจนร้องไห้บ่หรือหัวเราะ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง วันนี้รู้เรื่องค่ะ